สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้จะพามาดูรถผ่อนถูกปีใหม่บอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวคันนี้นะครับมาครับมาชมได้เลยนะนี่คือ Suzuki ครับผม Ciaz นะ 1.2 ตัว RS ตัวท็อปสุดเลยครับพี่คันนี้นะบอกได้เลยว่าป้ายแดงเนี่ยเกือบ 700,000 นะป้ายแดงอยู่ที่ 679,000 บาทครับ กุญแจนะกุญแจ keyless นะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับพี่ว่าคันนี้มีความคุ้มค่าไงบ้างครับนี่ครับผมด้านหน้านะเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับผม กระจังหน้าโครเมียมเครื่องหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไฟตัดหมอกนะตัวท็อปจะมีสเกิร์ตนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไฟตัดหมอกนะคันนี้เห็นไหมคู่หน้าเลยนะครบชุดเลยนะกุญแจ keyless นะครับล้อแม็กด้านข้างครับผมล้อแม็กเป็นขอบแบบว่าแต่งจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้นะเป็นแม็กขอบ16นะครับผมคันนี้ เป็นไงบ้างเป็น keyless นะเปิดได้เลยนี่ไง keyless นะ ไปชมข้างในนะครับผมเนี่ยข้างในนะเป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังนะครับ ให้ดูนะข้างในนะครับผมมาเลยครับ เป็นเบาะหนังครับกุญแจนะ push start ครับผมเห็นไหม โอ้โหปุ่ม push start นะคันนี้บอกเลยว่าครบชั้นครบชุดเลยพวงมาลัยครับผม multifunction นะสามารถรับสายได้วางสายได้เพิ่มเสียงได้เปลี่ยนหมวดหมู่ได้ควบคุมด้วยพวงมาลัยนะครับหน้าจอดูหน้าจอก่อน หน้าจอเป็นรูปลักษณ์ใหม่นะเห็นไหมครับ เห็นไหมสามารถ touch screen อะได้หมดเลย มีระบบ GPS ด้วยนะครับคนนี้นะ GPS มีกล้องมองหลังด้วยครับนี่ไงกล้องมองหลังก็มีนะอุณหภูมิปรับอุณหภูมิได้เป็นว่าลักษณะคือแบบ เพิ่มหมวดได้องศาปรับเลยนะพี่18องศา19องศาคือเป็นบนลักษณะว่าดิจิตอลนะครับคันนี้ เอาไหมว่าครบชั่นครบชุดแน่นอนคันนี้ครับผมเป็นเบาะหนังด้วยแอร์แบ็กคู่นะครับ ปี 2017 คันนี้นะครับผมบอกแล้วว่าคันนี้โอ้โหป้ายแดงราคาเกือบ 700,000 นะคันนี้นะครับเห็นไหมเบาะหนังไหม ข้างหลังครับเป็นไงบ้าง โอ้โห ที่นั่งกว้างขวางมากคันนี้นะกว้างมากครับพี่ เหมาะกับการแบบว่าเดินทาง 5-6 คนสบายๆนะมีที่พับมือด้วยเห็นไหมที่วางแก้วก็มี ชัดเจนเลยวางแก้วก็มีนะคันนี้ ดูรอบคันนะครับผมคันนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ สปอยเลอร์หลังด้วยครับคันนี้ชุดแต่งนี่คือชุดแต่งจากศูนย์นะเฉพาะตัวท็อปนะครับเห็นไหม IS เห็นไหมครับ IS นี่ครับชุดแต่ง IS คือตัวท็อปสุดเลยคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ ดูรอบคันแล้วบอกว่าไม่มีที่ติไม่มีตำหนิสามารถรับรอง E85 ได้ E10 ได้แล้วครับชัดเจนเลยคันนี้นะเป็นสีดำนะครับผมคันนี้นะ91แรงม้าเครื่องยนต์ 1,250 นะครับผมคันนี้นะ เครื่องยนต์ 1.25 Eco Car ของ Suzuki คันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสวยไหมคันนี้นะเอี่ยมมากแล้วเรามาฟังโปรโมชั่นได้นะครับวันนี้คันนี้นะครับป้ายแดงขายที่เกือบ 700,000 แต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับคันนี้เหลือเพียง 379,000 บาทครับ โอ้โห สุดคุ้มอลังการมากครับลูกค้า ประหยัดไปถึง 300,000 บาท รถเพียงปี 17 นะ ตัวท็อป RS ครับผมงวดปกติผ่อนประมาณแค่ 6,000 กว่าบาท ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นในตอนนี้คันนี้นะครับ พิเศษสุดๆเลยตอนนี้ คันนี้ผ่อนเพียงเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 บาทครับผม ผ่อน 3,000 บาทตลอดปีนี้เลยนะ รีบจองด่วนครับ Suzuki Ciaz RS 1.25 ครับผม ปี 2017 ใครจองคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับผม ใครจองสนใจคันนี้นะโทรหาผมที่เบอร์ 094-526-024 ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้กลับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ